Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เลือกก่อน นี่ เจ้านี้ครับ ยังไม่พอ โอ้ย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 กล่องนี้ เจ้านี้ครับ ยังไม่พอ เจ้านี้ครับอ่า SD Gundam World Hero ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนั่นเองอ่า จะรีวิวกล่องเดียวมันก็ดูกักกักเนาะอ่ะจัดเต็มไปเลย Hobby Bear จัดไปเลยครับสามกล่องฮะเออรีวิวพร้อมกันเลยมาดูตัวแรกกันก่อนตัวแรกก็คือหงอคงนั่นเองนี่อ่าเจ้าหงอคงนะครับนี่ ข้างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีลูกเล่นแปลงร่างเป็น ผมดูทีไรก็ว่ามันเป็นมังกรนะแต่ทำไมในเรื่องมันบอกว่าเป็นลิงยักษ์วะ เออมีโหมดแปลงร่างเป็นลิงยักษ์นะครับแล้วก็ อ่าอันนึงเป็นโหมด fighter อ่าที่ ที่เห็นอยู่ในการ์ตูนเนาะอ่าที่เตะกับเล่าปี่อยู่นั่นแหละอ่า อันนี้ก็เป็นตัวหงอคงนะครับ ตัวที่สองเป็นโนบุนากะครับเป็นเอเปียนกันดั้มอ้อลืมบอกเจ้านี่มาจากอิมพัลนะครับนะนิสัยเหมือนชินเลยอะชอบชอบตรงนิสัยเหมือนชินอะซึนดี อันนี้ เป็นอ่าเป็นเอเปียนนะครับอ่า เป็นโนบุนากะที่มาจากเขาโครงมาจากกันดั้มเอเปียนนะครับเจ้าตัวนี้สวยอยู่นะเท่เลยแหละ เออแต่ไม่รู้ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจะเท่เหมือนอย่างในรูปไหมอ่ะ อ่าแต่ก็โอเคอยู่นะใช้ได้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 มาตัวสุดท้าย ขอบอกว่าถ้าผมออกชื่อเขาผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า Sergeant วีเด บัตเตอร์กันดั้ม โอ้ยผมไม่รู้ออกชื่อเขาถูกไหมอะเรียกของเรียกคุณตำรวจแล้วกันเนี่ยอ่ะคุณตำรวจนี่ ที่รู้ๆนะพอบันไดเนี่ยออกทั้งสามกล่องนี้มาปุ๊บแม่งลงเว็บหักหลังเลย เจ้านี่ ออกแพ็คเสริมอีกครับอ่าโนบุนากะ ออกเวอร์ชั่น Dark โนบุนากะอีกครับโอ้ เอาสิ หงอคง ออก full option หงอคงออกมาอีกครับ เออ ลุงบันจะให้ต้องเสียตังค์อีกเท่าไหร่ อ้าย อ่ะแต่ขอบอกเลยว่า ทั้งสามกล่องนี้แฟนๆกันดั้ม เอส ดี หลายคนก็เฝ้ารอกันอยู่นะครับว่า มันจะเป็นยังไงผมก็คนหนึ่งละที่เฝ้ารออยู่ อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเปิดกล่องทั้งสามกล่องเนี้ยดูพลาสติกดูงานข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลย มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเปิดกล่องไหนก่อนดีอ่ะไล่ตามเบอร์แล้วกันนะครับมาเริ่มจาก กล่องแรกอ่า Wukong ทำไมต้องเรียก Wukong ด้วยอ่ะหงอคงนะครับเจ้าหงอคง Impulse นั่นเองมาเปิดดู โอ้โห ที่โอ้โหนี้ก็คือว่า มันมีนิดเดียวเอง <laughs> นี่อันแรกนะครับเป็นช่วงตัวนะครับสีพลาสติกสวยเลยล่ะสีฟ้า เอ้ยสีฟ้าอีกละสีน้ำเงินอ่าลงรายละเอียดลง detail มาเลยนะครับแล้วก็แผงสีดำข้างหลังเป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะฮะ และนี้แผงสีดำน่าจะเป็นส่วนช่วงเท้านะครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นตีนตีนลิงเนี่ย เห็นไหมครับเป็นเท้าลิงอยู่อ่า มาแผงต่อไปอันนี้เป็นแผงใสนะครับน่าจะเป็น part ตอนใช้พลังของเจ้า หงอคงนะครับอ่าอันนี้มีอันนี้เอาไปติดที่ขาส่วนอันเนี้ยที่เอาไปแปลงเป็นลิงยักษ์นะครับอ่า แล้วก็ ถุงสุดท้ายอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็แผงสีขาวนี่อ่าน่าจะเป็นช่วงหัวนะครับนี่ แล้วก็สุดท้ายแผงสีทองของบันไดเขา เออแต่ว่า ก็โอเคนะทองสีนี้ก็พอรับได้อยู่เหมือนกันครับก็ลงรายละเอียดลง detail มาให้ดีเลยล่ะเห็นไหมดูดูตรงกระโปรง เออใครมีเวลาเนี่ยทำสีเพิ่มอ่ะผมว่าสวยอยู่นะหมดแล้ว ของเจ้าหงอคงมีแค่นี้เองนี่ดู artwork หน้ากล่องครับเอ้ย artwork หน้ากล่อง artwork หน้าคู่มือครับนี่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าบอกว่าเล่นอะไรได้บ้างโหมดไหนโหมดไหนนะครับ มานับแผงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแผงสติกเกอร์หนึ่งแผงครับผม อ่านิดนึงประกอบง่ายๆสบายๆนะครับน้องๆหนูๆก็ประกอบได้นะรู้สึกงานนี้ เอ่อ อ่าบิดได้เลยอุ้ยรู้ <laughs> เผลอบิดไปแล้วอ่ามันสามารถบิดได้นะครับไม่ต้องใช้กรรไกรตัดก็ ใช้มือบิดก็ได้นะฮะอ่าแต่ว่าเพื่อความสวยงามควรจะต้องใช้กรรไกรตัดนะครับอืม อึ๊บ อ่ะ เอาเป็นว่าเก็บ เก็บ ต้องเก็บให้เรียบร้อยใช่ไหม อ่ะ อึ๊บ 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 เออ ได้เว้ย มา กล่องที่สองเป็นโนบุนากะเอเปียนครับ อึ๊บ ทำไมกล่องนี้มันแน่นแน่น นี่สามกล่องเนี่ยเจ้านี่แพงสุดเลยนะ เออ อึ๊บ เอ้ย เอ้ย อ่า เปิดมาก็เจอกับสติกเกอร์ก่อนเลยครับ อ่า เห็นไหมสติกเกอร์ แล้วก็ part ใส นี่ part ใสนะฮะ อ่า แล้วก็สีดำนี่น่าจะเป็นฝักดาบมั้ง เอ่อ สีดำข้างในเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มีแผงสีดำข้างในอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นโครงนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนสีทอง แผงสีทองนั่นเอง ก็เหมือนกับเจ้าหงอคงนะครับ ตัวงานนี้ก็ลงรายละเอียดมาให้ดีเลยฮะ นี่ใครมีเวลาตัดเส้นหน่อยนะ ผมว่าสวย เออ อันนี้เป็นแผงสีดำครับ อ่า ของเจ้าโนบุนากะมีผมด้วย แล้วก็ต่อมาเป็นแผงสีขาว อ่า น่าจะเป็นเสื้อคลุมเขามั้ง แล้วก็ เออ อันนี้ อันนี้เป็นแผงสีม่วง เออ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ดู detail ดูรายละเอียดแล้วดีเลยอะ เท่เลยอะ เออ ดูเท่อยู่นะ อ้าว หมดแล้วเหรอ อ่ะ มา นี่ดู artwork ก่อนนะครับ โอ้ยร่วง นี่ สวยอยู่นะ แล้วก็อันนี้ อ่า ต่อเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ เล่นอะไรได้บ้าง อ่า รู้สึกว่าเอหะไอดาบไฟที่มันเป็น เป็นสีแดงเนี่ยทำเหมือนหางของเจ้าตัวเอเปียนนะฮะ โล่หางของเอเปียนอ่ะ เออ ทำเป็นคล้ายๆอย่างนั้น มา นับแผงดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผงสติกเกอร์หนึ่งแผงครับ นิดเดียวประกอบแป๊บๆก็เสร็จ ประกอบแป๊บๆก็เสร็จแต่สติกเกอร์สิ เฮ้ย แต่จากดูมาสองกล่องแล้วเนี่ย เออ ต่อดิบก็โอเคในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ย ตัดเส้นเพิ่มก็สวยนะ เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะ อ่ะ มา ตัวสุดท้าย อ่านชื่อครั้งไหม <laughs> Sergeant Vide Butter Gundam <laughs> ผมก็ยังกระดากที่จะอ่านชื่อเขาอยู่นะ อ่ะ มาดูกล่องคุณตำรวจดีกว่าครับ คุณตำรวจมาจากเค้าโครงของตัว Butter Gundam นะครับ จากภาคซีดนะฮะ นี่ มาแรกก็เจอสติกเกอร์ก่อนเลย แล้วก็แผงสีดำ อ่าอู้ detail เยอะเหมือนกันเนาะ งานตัว เอ่อ World Hero เนี่ย เออ detail ดีเลยครับ เหลืออย่างเดียวคือประกอบเสร็จแล้วจุดขยับเป็นยังไงแค่นั้นเอง แล้วก็อีกแผงต่อมา โอ้ตัวนี้เป็นโทนดำหมดเลยฮะ เป็นแผงสีดำนะครับ น่าจะเป็นช่วงเท้ากับช่วงหน้านะฮะ แล้วก็ข้างหลัง เอ่อ น่าจะเป็นช่วงกระโปรงมั้งครับ มองไม่เห็นมองไม่ชัดเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแผงใสน่าจะเป็นส่วนตรงตากับตรงหูนะครับ แล้วก็โครงด้านในฮะ สังเกตนะครับ เอ่อ งาน เอส ดี World Hero เนี่ย มีโครงหมดเลยนะครับ อืม เป็นโครงแบบนี้นะ อ่า แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็นส่วนปาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกุญแจมือมั้งครับ อ่ะ หมดแล้ว มานับแผงกันดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็น artwork นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผงเท่ากันเลย บันได เออ ไม่มีเพิ่มไม่มีน้อยเลย แล้วก็สติกเกอร์หนึ่งแผงครับ อ่า นิดเดียวประกอบง่ายๆ ชิวๆแป๊บเดียวก็เสร็จครับ เออ หมดแล้ว เปิดกล่องมาทั้งสามตัว โอเคเลยแหละ เหลืออย่างเดียวว่าประกอบเสร็จแล้วจุดขยับเป็นยังไงแค่นั้นเอง แต่ก็นะ งาน ลายนี้ก็ จากที่เคยประกอบชุดเก่ามาจุดขยับก็นิดนึง ทำใจเรื่องจุดขยับนิดนึง แต่ก็ตั้งโชว์สวยๆเท่ๆก็โอเคนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบเจ้าสามกล่องนี้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้ว มันจะเป็นยังไง ไป ไปดูกันเลย ตัดตะดัดตะแดน แล้วเราก็ประกอบเจ้า SD Gundam World Hero เสร็จแล้วนะครับ เออ เฮ้ย โดยรวมเนี่ยใช้ได้เลยนะ โอ้ย ของร่วงเก็บของก่อน เออ โดยรวมเนี่ยใช้ได้เลย แต่ก็จุดขยับก็นะ ตามราคาครับ ก็บางตัวก็ขยับได้ดีอย่างเจ้าโนบุนากะเนี่ย เออ ขยับช่วงแขนช่วงขาได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ขยับขยับก็หลุด อ่ะ ตามภาษาของ SD Gundam นะครับ อ่ะ มาดูทีละตัวกันก่อนเลย มาดูที่เจ้าหงอคงก่อนเลยครับ นี่ดูใกล้ๆ อึ๊บ อยู่ตรงไหน อ่า นี่ เอ้ย สวยนะ เออ นี่ขนาดต่อดิบนะครับ แปะสติกเกอร์เฉยๆนะ ใครมีเวลาทำสีเพิ่มตัดเส้นเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ เออ อ่า มากับกระบองนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญ อ๋อ ผมลืมใส่หางให้เขาว่า อ่ะ เดี๋ยวใส่หางก่อน จึ๊ง นี่ <laughs> มีหางนะครับ อ่า นี่ น่ารักเลยแหละ มีหาง แล้วก็ที่สำคัญ เซตหงอคงเนี่ยเขาก็จะให้เซต หัวลิง ผมดูยังไงก็เป็นมังกรว่ะ เออ หัวลิงนะครับ แล้วก็ อ่า เซต อุ้งมือ นี่ อุ้งมือ แล้วก็ อันนี้เป็นไฟนะครับ ไอ้ไฟอันเนี้ยเอาไปใส่ที่กระบองก็ได้ หรือว่าพอเป็นโหมด เอ่อ เขาเรียก อ่ะ ผมเรียกโหมด Fighting Mode ละกัน พอเป็นโหมด Fighting Mode เนี่ย อันเนี้ยหัวมังกรก็จะแปะอยู่บนหัว แล้วก็ไอ้เจ้ามือเนี่ยก็จะแปะอยู่ที่หัว แล้วก็ไอ้ไฟตรงเนี้ยก็จะเสียบอยู่ที่ขา อ่า เป็นลูกเล่นนี้ได้ แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งคือแปลงเป็นลิงยักษ์นะครับ อ่า เหมือนในการ์ตูน เดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะแปลงให้ดูนะครับ อ่า คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ อ่า มาตัวที่สองเป็นเจ้าโนบุนากะนะครับ ตัวนี้ ผมอวยเป็นพิเศษเลยสวย เออ เอเปียนโอบุนากะ ใช้ได้เลยนะ แต่เสียอย่างเดียวคือ ผมว่าไอ้ตรงผ้าคลุมมันมันทำให้ลกในการจุดขยับมันหน่อยนะฮะ เออ มันดูติดๆนะ แต่ก็ โดยรวมโอเคครับ ตั้งเฉยๆสวย <laughs> เฮ้ย ประกอบเสร็จสวยนะ เออ ลายนี้ผมว่า ทำออกมาได้สวยแล้วก็ลงตัวกว่า เอ่อ ลายสามก๊กชุดแรกนะ ชุดนี้โอเคเลย แล้วก็ โนบุนากะเขาก็จะมีพาสมาให้นะครับ สองอัน อันนี้เป็นพาสที่เอาไว้ติดตรงตาเวลาใช้พลังนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ เป็นเหมือนแส้ของเจ้าเอเปียนเนาะ แต่ว่ามันมาในรูปแบบของดาบ ก็คือใส่ในตัวดาบก็ได้ หรือว่าจะเอามาติดที่แขนตรงนี้ก็ได้ อ่า แล้วแต่คนเอาไปเล่นนะครับ อ่า เล่นได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวตอนถ่ายรูปก็จะติดให้ดูอีกเหมือนกันครับ มาตัวสุดท้ายคุณลุงตำรวจ Sergeant เวเด บิส เอ๊ะ ไม่ใช่บิสกันดั้ม เออ เอาเป็นว่าอย่าเรียกชื่อเขาอีกเลย เพราะว่าผมเรียกชื่อเขาทีไรก็ผิดตลอด คุณลุงตำรวจครับ คุณลุงตำรวจนี่แอบเท่นะ มาเงียบๆเรียบๆ เฮ้ยแต่เท่นะ สวยนะ สวยอยู่นะ ใช้ได้เลย อ่า คุณลุงตำรวจมีอะไรบ้าง มีอาวุธก็คือปืน นี่ตรงนี้นะครับ อ่า ถอดออกมาได้ แล้วก็อีกอันนึงคือ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ล็อกแขนน่ะ เขาเรียก เขาเรียก กุญแจมือ เออ นึกอยู่ตั้งนาน มีกุญแจมือตรงกระโปรงนะครับ สามารถถอดมาได้ แล้วก็เอามาประกอบรวมกันได้นะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปก็จะทำออกมาให้ดูเหมือนกัน อ่า เอ๊ะ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อ้อ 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 พี่ครับ พี่ครับ ขอหยิบ เอ่อ พาสในถุงให้หน่อยครับ เป็นถุงพลาสติกครับ อ่า อ่าเป็น parts ถุงๆเล็กๆนั่นแหละครับอ่า นี่อ่าพอดีลืมครับอ่าก็เลยใช้แรงงานคนที่บ้านนะฮะ นี่ถ้าซื้อสามกล่องตอนนี้นะนี่มันก็จะได้ เซต Effect Pass นะครับที่เอาไว้เล่นกับตัว เอส ดี SD Gundam World Hero ชุดนี้นะครับนี่มันก็จะมี อันนี้ถุงนี้ก็จะมีเอ่อเอฟเฟกต์ไฟนะครับนี่ข้างหลังนี่อันนี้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 นี่แล้วก็เป็นเซตสติกเกอร์นะครับที่ให้เราเอามาแปะเล่นนะฮะ ถ้าไม่ชอบใจลูกตาพวกนี้นะก็นี่มีลูกตาให้ อ่ามีแบบว่าเป็นตาดำๆเอ้ยเป็นตาใสๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาตุ๊กตาเอาลูกตาเล็กๆนี่เห็นไหมมาแปะอ่าแล้วแต่จินตนาการเลยแล้วก็ parts พวกนี้ เล่นได้กับทุกตัวนะครับแต่ว่าอันแรกเขาก็จะโปรโมท ให้เล่นกับ อ่าหงอคงอ่าเป็นหมัดไฟนะฮะเอ๊ะอยู่ไหนอยู่นี่อย่างนี้นะฮะอ่า แล้วก็มันจะมีเซตที่สองกับเซตที่สามจะออกอีกที่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับลองสอบถามที่ร้านกันดั้มใกล้บ้านดูนะครับว่ามันออกแล้วหรือยังอ่าตอนนี้ถ้าซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตอนนี้ก็จะได้ไอ้เซตที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปจับเจ้าสามตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลย กันบ้างครับกับเจ้า SD Gundam World Hero เซตนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเออเฮ้ยส่วนตัวผมนะผมว่าโอเคชอบนะออกแบบมาลงตัวกว่าเออเซตที่แล้วเซตที่แล้วยังดูแบบบางตัวก็ยังอีหยังวะ <laughs> เฮ้ยแต่เซตนี้เท่ทุกตัวผมอวยโนบุนากะครับอ่า นี่ขอบอกเลยว่าพอมันวางขายเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แพ็คเสริมมันขายออกมาทันทีเลย อย่างเจ้าหงอคงนี่นะครับ ออกแพ็ค อ่าอะไรนะซัวเจ๋งกับอ่าตือโป๊จ่ายเออออกมาแล้วแถมก็เอาอีกสองตัวสามตัวเนี้ยรวมร่างกันเป็น combo ชุดใหญ่ได้อีกอ่าส่วนเจ้าโนบุนากะออกมาเป็น dark version ครับ ส่วนเจ้าคุณลุงตำรวจก็ออกแพ็คปืนเหมือนในการ์ตูนอ่ะตอนแรกที่ดูอ่ะถ้าใครดูการ์ตูนจะเห็นนะครับตอนแรกแล้วก็แพ็คเฮลิคอปเตอร์อ่าแพ็คนั้นจะมาด้วยกันทั้งหมดเลย อ่ะเสียตังค์วนไปนะครับอ้อ เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงนี่ถ้าซื้อครบทั้งสามชุดเนี่ยก็จะได้เจ้านี่มานะครับอ่าเจ้านี่ก็คือเป็น Effect Part และสติกเกอร์ที่เอาไว้เล่นด้วยกันนะฮะอ่ะไหนๆก็ พูดถึงแล้วก็แกะให้ดูเลยละกันอ่าก่อนจะจากกันเนาะ อึ๊บอ่านี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นแผ่นพลาสติกแข็งๆใสๆนะอ่าก็จะแกะเอามาเล่นกับตัวกันดั้มได้นะฮะแล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ นี่เอาไว้ให้ modify ตัวหุ่นนะฮะ เอาตามแต่ใจชอบเลยอ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แค่นี้ละกัน ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเมาส์มอยก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ จะพูดคุยเรื่องตัวสามก๊กจะอวยตัวไหนก็บอกกันได้ครับ เมาส์มอยกันอ่ะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเองอ่ากินน้ำเยอะๆ ดูแลสุขภาพ อ่ะ take care yourself นะครับ ไปละ เดี๋ยวผมจะรีบไปต่อแฝดนรกครับ <laughs> งานใหญ่งานใหญ่ อ่ะ ฝากรอติดตามชมคู่แฝดนรกด้วยนะครับ อ่า เป็นตัวอะไร รอติดตามชมครับ วันนี้ Hobby Bear ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Hobby Bear